ส่งแล้วส่งแล้วค่ะส่งแล้วนะ
ส่งแล้วครับส่งแล้วครับ
โอ้ย จัดส่งเรียบร้อย
เอาที่ทูไปก่อน แล้วสว่างนะ
ขอขึ้นคันหนึ่งก่อน ไฟไม่หมด ลืมอวดเลยเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้อวดเลยเวลาส่งของไม่ค่อยได้อวดเลยไม่ค่อยได้อวดลูกค้าเลยอะค่ะ
ไม่ได้อ้วนเลย วันนี้ขออ้วนหน่อยครับผม
อาจจะส่งให้อย่างนี้ทุกวันนะคะ ลูกค้าค่ะจะส่งต่างจังหวัดอย่างนี้ทุกวันนะคะ ลูกค้ากรุงเทพและปริมณฑลมารับเองก็ได้จัดส่งเองจัดส่งแก๊ปแท็กซี่ได้หมด ถ้าลูกค้ามารับเองนะคะ หรือจะส่งแท็กซี่แก๊ปก็ไม่ต้องห่อถุงแบบนี้เนาะอย่างนี้สำหรับแบบต่างจังหวัดนะคะ ลูกค้าท่านไหนไม่สะดวกมาก็ส่งรถส่งเลยส่งแบบนี้ทุกวันห่อแบบนี้ทุกวันนะคะ ลูกค้าค่ะยังมีบางท่านนะคะ ยังสงสัยอยู่ส่งจริงหรือเปล่าโอ้ส่งจริงเด้อ เนี่ยไลฟ์สดให้ดูยังเห็นแบบนี้เลยเนาะ แบบนี้ส่งจริงนะคะ ลูกค้าค่ะ แพนกล้องไวหน่อยนะ เพราะว่าเดี๋ยวเห็นชื่อนะลูกค้าบางคนแบบไม่อยากให้เห็นเนาะอะไรอย่างเงี้ยโอเค ได้ขอบคุณทุกๆยอดนะคะ ขอบคุณมากๆ ลูกค้าท่านไหนยังสั่งของได้อีกนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวลูกขนส่งมารับเพิ่มเติมนะคะ สินค้ามีหลายรายการเพียบขอบคุณมากๆค่ะ